เอาละครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZAPELLDER หก นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องของเสียงพัดลมที่เกิดขึ้นนะครับผมบนเครื่อง PlayStation สี่ ของเรานะครับ เสียงเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผม นะฮะเรื่องของเสียงพัดลมนี่นะครับมีคนพูดกันเยอะบ้างนะเอาจริงๆอะเสียงพัดลมน่ะนะครับผมถ้ามันไม่ได้แบบ เปิดเครื่องมาแล้วมันดังเลยหรือว่า อยู่ดีๆเล่นเกมไปสักพักนึงมันมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับพัดลมมันก็ดังนะ ก็คือพัดลมเสียงมันมีเสียงมันดีกว่าไม่มีเสียงพัดลมนะครับแต่ก็คือต้องดูด้วยว่าเสียงมันดังตั้งแต่เปิดเครื่องมันรันโว เลยตลอดเลยหรือเปล่าหรือว่ามันดังเป็นจังหวะนะครับจังหวะนี้เกม action render สูงๆ เสียงมันดัง นะมันคือเป็นการทำงานของเครื่องนะครับแล้วสักพักนึงมันดับไป แล้วมันหรือว่ามันเบาลงแล้วก็อีกสักพักมันดังขึ้นอีกสักพักนึงมันเบาลงนะครับมันก็จะมีบ้างนะมีบ้างนะครับ แต่ในที่นี้ก็คือดูดูอาการของเครื่องนะครับว่ามันดังตลอดไหมมันมีการเว้นของรอบพัดลมบ้างหรือเปล่ามันมีการเว้นเรื่องของเสียงพัดลมบ้างหรือเปล่านะครับของผมเล่นเกม God of War อะไรเนี่ยมันก็จะมีบ้างนะเรื่องของเสียงพัดลมนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์ที่ผมบอกไปมันก็จะมีเรื่องของเสียงพัดลมอยู่แล้วนะครับเมื่อการ render พัดลมอารอบพัดลมอุณหภูมิมันถึงพัดลมมันก็ดังนะฮะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือเกิดจากอะไรครับเกิดจากเพื่อนๆวางเครื่องแบบผิดๆนะครับ จะวางแนวนอนหรือแนวตั้งก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆพยายามวางอยู่ในพื้นที่ที่มันอากาศมันถ่ายเทได้สะดวก นะครับไม่วางอยู่ในกล่องไม่วางอยู่ในชั้นที่มันแคบๆในพื้นที่ที่มันแคบๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่แนะนำพยายามวางเครื่องในพื้นที่ที่มันอากาศถ่ายเทได้สะดวกโล่งๆนะครับมันถึงจะดีนะ และส่วนต่อมาเนี่ยเรื่องของฝุ่นด้วยนะฮะ พยายามดูแลเรื่องของเครื่องของเราให้แบบมันมีฝุ่นนะฮะเราก็เช็ดออกภายนอกเห็นปุ๊บเราเช็ดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เช็ดฝุ่นเนี่ยนะครับที่มันเกาะตามเครื่องเราอยู่ใช่ไหมครับเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยพอเครื่องมันทำงานมันมีโอกาสที่มันจะดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆเข้าไปในระบบอยู่บ้างนะฮะบางทีไอ้ฝุ่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันดูดสะสมกันไปทุกวันทุกวันมันก็จะเข้าไปเกาะตามซิงค์ตามพัดลมได้เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่เล่นผมแนะนำว่าเอาผ้าคลุมไว้ นะเอาผ้าคลุมไว้เหมือนเพื่อนๆคลุมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าของเพื่อนๆที่เพื่อนๆ รักษานั่นแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นทีวีเป็นเครื่องเล่นเกมเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี บูเลอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ เอาผ้าปิดไว้ผ้าคลุมไว้นั่นเองเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันมาเกาะที่เครื่องของเราเวลาเราเล่นค่อยเอาออกนะครับหรือมี cover มีที่ครอบเครื่อง นะครับก็ครอบไว้ก็ได้นะครับเวลาเราจะเล่นเราค่อยเอาออกแต่ผมจะบอกนะว่าอย่าลืมนะเวลาเพื่อนๆจะเล่นเนี่ยอย่าลืมเอาไอ้อุปกรณ์ที่เพื่อนๆกันฝุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นเซรามิกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่พลาสติก นะฮะ เอาออกก่อนแล้วค่อย เปิดเครื่องนะฮะอย่าลืมมาออกนะถ้าเพื่อนๆเอาอะไรมากันฝุ่นไว้ผ้าไม่ผ้าไม่พลาสติกที่ผมบอกไปพยายามเอาออกก่อนค่อยเปิดเครื่องไม่อย่างนั้นคุณเปิดเครื่องขณะที่มันคุมอยู่มันก็คืออยู่ในพื้นที่อับอากาศนั่นแหละนะฮะ ส่วนต่อมาเรื่องของซิลิโคนแล้วกันนะครับซิลิโคนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเครื่อง เอ่อเป็นเครื่องมือสองแล้วยังไม่เคยที่จะเปลี่ยนเอ่อตัวซิลิโคนเลยผมแนะนำว่าบอกร้านเขาว่าพี่เปลี่ยนซิลิโคนให้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนด้วย thermal pad ด้วย นะครับ เปลี่ยนใหม่สักหน่อยนะครับพอมาอยู่กับเรามันจะได้อยู่ได้หลายๆปีนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวเบื้องต้นถ้ามีคุณสามารถเปลี่ยนได้มีความรู้ทางเรื่องของช่าง maintenance เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอยู่แล้วเบื้องต้นก็ทำเองก็ได้นะครับปีละครั้งนะครับหรือไม่ก็สองปีครั้งก็ได้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประมาณนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการวางพื้น วาง PS4 ไว้พื้นที่อาบอากาศนะครับแล้วก็เรื่องของฝุ่นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือพยายามเอาผ้ามาคลุมแล้วเวลาจะเล่นค่อยเอาออกถ้าถ้าคุณเอาคลุมแล้วผ้าไม่เอาผ้าออกไม่เอาอุปกรณ์ที่คุณคลุมออกนะแน่นอนความร้อนเกิดขึ้นแล้วมันจะร้อนจนถึงจุดที่มันจะต้องตัดระบบนะครับบางคนดังพัดลมดังปุ๊บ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 แล้วสุดท้ายเครื่องดับมันเกิดจากความร้อนที่มันถึงจุดที่มันจะต้องตัดแล้วนั่นคือมันเหมือนจะเป็นระบบ safe เป็นระบบ safe ของระบบของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆเพราะนั้นอย่าทำอย่าอย่าให้มันร้อนจนเครื่องตัดนะครับอย่างที่ผมบอกไปกลัวฝุ่นก็เอาผ้าคลุมก่อนเล่นเอาผ้าคลุมออกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ซิลิโคนนะครับได้เครื่องมาถามเขาก่อนว่าเปลี่ยนซิลิโคนหรือยัง นะครับการดูว่าเปลี่ยนซิลิโคนหรือยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยผมเบื้องต้นถ้าผมดูจากการใช้งานก็คือพอเปิดเครื่องมาไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยแล้วอยู่ดีมันดังโวตขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับยาวเลยลากยาวไปเลยเนี่ย ก็ติดต่อทีมช่างนะครับ ช่างก็คือจากคนที่คุณซื้อมานั่นแหละหรือไม่ก็ ลองเข้าไปดูในกลุ่มนะครับว่ามีช่างไหนที่สามารถเปลี่ยนได้บ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับผมอย่างที่ผมบอกมานะฮะ ประมาณนี้นะเสียงที่มันเกิดขึ้นกับกับที่ผมเคยมีเครื่อง PS4 มาประสบการณ์นะครับประมาณนี้ประสบการณ์จากผม แล้วก็เครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยเขาเปลี่ยนซิลิโคนแล้วก็คือปกติเลยแล้วถามว่ามีมีอาการเสียงพัดลมเกิดขึ้นได้ไหมแต่ก็เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแบบปกติไม่ได้ว่าเกิดขึ้นโอ้โหดังเหมือน เครื่องบินขึ้นอันนี้ไม่ใช่ดังแบบปกติปกติในที่นี้เวลาเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วเครื่อง PS4 ก็คือเวลาเล่นเกม เอ เอ ไม่ว่าจะเป็น The Last of Us Part ทู God of War นะครับ Ragnarok เนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันจะดังอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าไม่ปกติที่ผมเคยเจอก็คืออ่ามันเปิดเครื่องมาแล้วมันดังเลย อันนี้ก็คือต้อง ต้องเปลี่ยนหรือไม่เล่นเกมไปสักพักมันดังยาวเลยนะครับดังเสร็จแล้วตัดนั่นเองนะครับ ก็พยายามดูอาการของเครื่องตัวเองติดต่อทีมช่างนะครับอย่าฝืนเกิดอะไรขึ้นก็พยายามอย่าฝืนนะ นะครับติดต่อทีมช่างที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็นำเครื่องไปให้เขานะฮะ ก็วันนี้ก็พูดถึงเรื่องระบบเรื่องของพัดลมที่มันดังแล้วกันนะครับก็คือให้มันมีเสียงพัดลมอยู่บ้าง <laughs> ไม่ใช่ว่ามันเงียบกริบไปเลยมันต้องมีแหละครับอย่าง พี ซี ยังมีเลยนะครับเวลามันถึงเนี่ยถึงอุณหภูมิใช่ไหมครับจอที่มันถึงอุณหภูมิใช่ไหมครับ มันพัดลมมันก็จะทำงาน มันร้อนมากมันก็เร่งเร่งรอบขึ้นเองนะครับ โดยการควบคุมผ่านระบบของมัน มันเร่งรอบขึ้นเองนะครับ เพื่อนำความร้อนออกให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ลาไปแล้วครับ ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถแนะนำกันได้นะครับ มีการแก้ไขอะไรที่ดีกว่านี้ ก็บอกกันมาได้นะครับ การวางเครื่องแบบไหนที่ดีก็แนะนำกันมาได้นะครับ มีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอะไรที่เออมันดีเราก็มาแบ่งปันเพื่อนๆในคลิปนี้กันได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้แนะนำผมได้ผิดพลาดประการใดไปก็แนะนำกันว่าเฮ้ยตรงนี้มันผิดนะ มันอาจจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นได้ครับผมสามารถรับฟังได้แล้วผมก็จะมาทำเป็นคลิปต่อนั่นเองนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับผมเอ่อยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของคุณนะครับ มีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าอย่างยิ่งกับเรามากๆนะครับผมก็วันนี้ลาไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มีคลิปอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูกันนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ